วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ พาคุณพ่อคุณหลานพาคุณพ่อมาเที่ยววัดมาไหว้พระนะครับ ตรงนี้เรียกว่าวัดป่า เอ้ยวัดขออภัย <laughs> วัดสะประสานสุขนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหลานหลานหลานก็จะพาไปไหว้พระด้านบนนะครับ
อ๋อมันเปิดแปดโมง มันเปิดแปดโมง
เดี๋ยวหลานก็จะพาปู่เดินดูวัด กว้างใหญ่มากนะครับ หลายคนจะรู้จักนะครับ วัดหลวงตามีนะครับ นี่ครับบริเวณวัดก็จะประมาณนี้นะครับ มีอุโบสถสวยงามนะครับ มีหอระฆังนะครับ แล้วก็มี พิพิธภัณฑ์ พระภาวนาวิสารเถระหรือนะครับ หรือหลวงปู่บุญมีโชติปาโรที่หลายๆคนรู้จักท่านนะครับ ครับนอกจากมี พิพิธภัณฑ์มีอุโบสถสวยงามแล้วนะครับ ก็ ใครมาถึงก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้นะครับ ว่า ครั้งหนึ่งเรามาที่วัดป่า เอ้ยวัดขออภัยจริงๆ วันนี้ติดวัดป่านะครับ เพราะช่องครูรวดีชอบไปวัดป่านะครับ วัดสะประสานสุขนะครับ จะมีพระอุโบสถกลางน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มีอุโบสถกลางน้ำนะครับ ทุกท่านสวยงามจริงๆนะครับ แล้วทุกท่านที่จะ มาทำบุญนะครับ จะมีงาน ทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามป้ายเลยนะครับ ครับนอกจากอุโบสถสวยๆแล้วนะครับ ทางวัดก็จะมีนี่เลยครับ เด็กๆเข้ามาก็จะได้เห็น แพะหรือเปล่าครับ แพะเนาะน่าจะเป็นแพะนะครับ น่ารักนะเนี่ยนะน่ารักเลยนะครับ
ไปใกล้เด้อมันจะหยับหยับยำเอาเด้
น่ารักเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยแพะแพะนะครับ
ไปยำเอาเด้ โอ้มีตัวหน่อยนะ
มีตัวน้อยน่าจะเป็นลูกแพะ <laughs> นี่เลยอ่า ครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่อุโบสถกลางน้ำกันนะครับ คุณหลานกับคุณลูกคุณปู่ หันหน้ามาหน่อย <laughs> หาเดินเลยครับเดินเลย
เข้าได้เข้าได้
นี่เป็นอุโบสถกลางน้ำนะครับ สวยงามเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากันนะครับ ให้อาหารปลากันนะครับ มีปลาไหม
แค่อีกปู แค่ต้องอีก
ครับ ตอนนี้เราอยู่บน เรือ พระอุโบสถประจำวัดสระประสานสุขนะครับ ตรงนี้เป็นหัวเรือนะครับ มี หัวพญานาค องค์พญานาคนะครับส่วน
ลูกเบิ่งหัว
ส่วนเศียรสี่หัวเลยนะครับ
ปลาไปเงินใช่
ครับ
คือบ่มี
เรากำลังจะให้อาหารปลาอยู่บนกาบเรือนะครับ กาบเรือฝั่งขวานะครับ
เนาะ น่าสิหลายอยู่
อืม นี่ครับกำลังให้อาหารปลากันนะครับ
โอ้นั่นเด็กมาแล้วเดินมาแล้ว
ครับทุกท่านที่มาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แวะมาได้เลยวัดสระประสานสุขแล้วท่านจะ เห็นแบบภาพแบบนี้แหละครับ
ลูกล่องมาดูก่อนตัวตัวของมันสิตัวยังไง เออลูกเออลูกเออลูกตัวยังไงมันบอกเขามาเด้แม่มันบอกเขามามันสิอยู่
ครับภายในอุโบสถนะครับ ที่เป็นเรือนี้ก็จะมี พระมหาจักรพรรดินะครับ หลายองค์เลยนะครับ สี่รูปสี่องค์เลยนะครับ แล้วก็มีพระประธานนะครับ
สวดเพิ่นเป็นบทพระมหาจักรพรรดิ พอดีเลยอะ สวดบทนี้อยู่เอาเดินเข้า
ครับนอกจากมีอุโบสถกลางน้ำแล้วนะครับ ก็จะมีอุโบสถรูปเรือสุพรรณหงส์บนบกนะครับ ครับทำไมถึงมีรูปไก่เยอะแยะมากมายนะครับ หลายท่านอาจจะแปลกใจนะครับ ผมเชื่อว่า เข้าใจว่านะครับ หลวงตามีท่าน ชอบไก่นะครับ เหมือน เหมือนหลวงปู่สวงประมาณนี้ละมั้งครับ อันนี้ เดาไปเองนะครับ <laughs> ไม่ได้มีข้อมูลอะไรหรอกนะครับ คลิปนี้ก็คงปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับ อุโบสถ เรือสุพรรณหงส์นะครับ สวัสดีครับ
แต่ก่อนมันชื่อวัดอะไรวะ
ก็วัดสระประสานสุขนี่แหละวัดบ้านนาเมืองนี่แหละ
ใช่ไหม วัดวัดสามภาษาแต่แรกแน่เหรอ เออวัดบ้านนาเมืองเออ
เดี๋ยวจะพาลอดท้องช้างนะครับ อันนี้เป็นขาออกนะครับ ขาออกจากวัดนะครับ